สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับ ครับวิดีโอนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาแก้ปัญหานะครับ ผมที่ว่า Facebook ส่วนตัวของเรานะครับ ขึ้นชื่อว่า บัญชีของคุณถูกล็อกนะครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ปัญหานี้เกิดจากนะครับ ทาง Facebook เขาพบกิจกรรมนะครับ ที่ผิดปกติในบัญชีเราเหมือนเราไปแชร์อะไรผิดปกติหรือไม่หรือบางครั้ง มีคนพยายามจะเข้าเฟซเราพยายามเข้ารหัส บ่อยๆนะครับ แล้วทาง Facebook เขาก็ save นะครับ หรือเป็นป้องกันสีเขียวไว้ให้คือการล็อกชั่วคราวนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้สามารถกู้กลับคืนมาได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เจ้าของเฟซนะครับ ก็คือตัวเราถูกไหมครับ คือต้องยืนยันด้วยอีเมลหรือเบอร์โทรจำได้ไหมครับ ตอนที่เราสมัคร Facebook นะครับ เขาจะมีการให้เราสมัครด้วยอีเมลหรือเบอร์โทรนั่นแหละครับ อันนั้นแหละคือหลักฐานที่เราต้องไป ยืนยันให้เขา ก่อนอื่นนะครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรามาที่เริ่มกันเลยนะครับ ผมตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ถัดไปครับ ตรงนี้นะครับเขาจะ ขึ้นมาว่ายืนยันว่านี่คือบัญชีของคุณ ถ้าคุณผู้ชมเคยสมัคร Facebook นะครับ ด้วย อีเมลก็จะขึ้นมาแบบนี้ แต่ถ้าสมัครด้วยเบอร์โทรก็จะขึ้นเป็นเบอร์โทร แต่ถ้าคุณผู้ชมยืนยันอยู่2อย่างก็คือเบอร์โทรกับอีเมล เขาก็จะขึ้นให้เลือก2อย่าง นะครับ แต่เฟซนี้ผมสมัครแค่อีเมลนะครับ ก็จะยืนยันผ่านอีเมลเท่านั้น พอยืนยันตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ ให้คุณผู้ชม ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือเมลที่เราสมัครนะครับ กดรับรหัสเลยครับ ตรงนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมไปดูในอีเมลนะครับ แต่ผมต้องย้ำนะครับ ต้องจำรหัสอีเมลให้ได้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าเมลแป๊บหนึ่ง ตรงนี้นะครับ ก็ให้คุณผู้ชมมาดูเลยครับ นี่ครับ มาดูที่โซเชียลตรงนี้ก็ได้ หรือ มาดูที่อัปเดตใหม่นะครับ ที่ทาง Facebook เขาส่งมาเนี่ยครับ เขาจะส่งมาแบบรหัส ความปลอดภัยของ Facebook นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับคือรหัสนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดไว้นะ ก็เดี๋ยวต้องก๊อปไปนะครับ แล้วก็เอาไปวาง หลังจากนั้นกดยืนยันครับ นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ในการปลดล็อกบัญชีนะครับ ก็ให้เรากดถัดไปเลยครับ นี่ครับ รักษาความปลอดภัยรายละเอียดการเข้าสู่ระบบของคุณนะครับ คนอื่นอาจจะเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์หรืออีเมลในบัญชีของคุณ หรือใช้หมายเลขโทรศัพท์หรืออีเมลนั้นเข้าสู่ระบบ คุณไม่สามารถลบหมายเลขโทรศัพท์หรืออีเมลนี้ได้ เนื่องจากเป็นหมายเลขโทรศัพท์หรืออีเมลเดียวในบัญชีของคุณ อันนี้คือ ข้อความนะครับที่เขาบอกนะครับ เพื่อรักษาความปลอดภัยของคุณ เราขอแนะนำให้เปลี่ยนรายละเอียดการติดต่อเป็นอย่างอื่นในการ ตั้งค่าบัญชีเมื่อคุณกลับมาใช้ Facebook ได้อีกครั้งนะครับโอเคนะครับ หลังจากนั้นให้กดถัดไปครับ อันนี้นะครับเขาจะให้เรายืนยันรหัสนะครับ ก็คือให้เราสร้างรหัสใหม่นั่นเองนะครับ เพื่อเป็น Secure นะครับ เป็นระบบป้องกันอีกขั้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางทีเหมือนมีคน หรือพูดง่ายๆมีคนไม่หวังดีนะครับกำลังแฮ็กเฟซเราอยู่นะครับ เราควรเปลี่ยนรหัสที่ปลอดภัยนะครับผม เดี๋ยวผมใส่รหัสแป๊บ เรียบร้อยครับ แล้วก็กดถัดไปเลยครับ อันนี้นะครับก็คือเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณได้ปลดล็อกบัญชีของคุณแล้วนะครับ ก็ให้กลับไปที่ Facebook เลยครับ เรียบร้อยครับ เพียงแค่นี้ครับ เราก็เข้ามาสู่หน้า Facebook ของเราแบบปกติเรียบร้อยแล้วครับนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการกู้คืนนะครับ ถ้าโดนล็อก เฟซนะครับ อยู่ๆบางทีเราไม่ได้ทำอะไรก็โดน ก็เกิดจากว่าเหมือนจะโดนสแปมหรือโดนเกี่ยวอะไร กับ การเคลื่อนไหวในเฟซเรานะครับ ทาง Facebook เขาก็เลยล็อกชั่วคราวนะครับ เพื่อให้เรามายืนยันว่า ใช่เราจริงไหมนะครับ เพราะบางทีนะครับ จะโดนแฮกเกอร์หรือคนไม่หวังดีนะครับ มา พยายามเข้ารหัสของเรานะครับ หรือเข้ามาแล้วนะครับ แล้วทาง Facebook เขามองว่าไม่เหมือนไม่ใช่เจ้าของจริง ๆ นะครับ เขาก็เลยล็อกให้เรานะครับ อันนี้คือ Secure ทาง Facebook นะครับ แต่ถ้าเราจำรหัสได้ทุกอย่างได้หมด อีเมลตัวยืนยันได้ก็ไม่มีปัญหาในการกู้คืนนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับผมก็ คลิปวันนี้ก็ยาวนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ต้องให้ละเอียดนิดหนึ่งนะครับ ผมก็พยายามย่อคลิปให้มันสั้นลงนะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับผม ส่วนคลิปหน้านะครับ ทาง NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel จะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้นะครับ ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ